ประเด็นร้อนเลยนะครับ Naked Short เนี่ยคราวนี้เจอจังๆเลย
มันเป็นเรื่องที่เล่าลือกันมานานแล้ว naked short แต่ว่ามีแต่ข่าวลือนะว่ามันน่าจะมีถูกไหม
ครับ ใช่
แต่ก็ยังไม่เห็นของจริงอะมันมีได้ยังไงถูกไหม
คือ ยังหาแบบคำไม่เจอรอบนี้น่าจะเจอจังๆเลยแหละ
มาดูพูดถึงกันมานานแล้วพูดถึงกันมานานแล้วเรามาดูคราวนี้มันเจอจังเจอจริงไหมคราวนี้ดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
เรามาพูดถึง naked short ถ้าพูดถึง naked short เราต้องมาทำความเข้าใจคำว่า short sell กันก่อนคำว่า short sell แปลว่าเอาหุ้นมาเทขายกันแล้วปกติ short sell คือการไปยืมหุ้นเข้ามาไงแล้วยืมหุ้นใครอ่ะก็ยืมหุ้นใครก็ได้ที่เขายอมให้ยืมกันไว้
อันนั้นคือเขายอมให้ยืมไง
ยอมให้ยืมก็คือทำหนังสือยินยอมให้กับโบรกเกอร์ไปแล้วว่ายอมให้ยืมหุ้นบางคนก็สงสัยอ้าวแล้วมึงยอมให้เขายืมหุ้นไป short ทำไมหุ้นราคาตกคือไอ้คนที่เขาให้ยืมหุ้นเนี่ยนะคือคนที่ถือหุ้นระยะยาว
อา
ส่วนใหญ่ถือหุ้นระยะยาวลงทุนยาวพวกนี้ไม่ได้
ครับ
สั้นเข้าออกกันแบบพี่นิกอะไม่ใช่เห็นไหม
<chuckles>
แล้วพอถือหุ้นยาวปั๊บเวลาเขาให้ยืมก็จะได้ดอกเบี้ยค่ายืมด้วย
อืมได้ตรงนั้นแทน
ก็ได้ดอกเบี้ยค่ายืมด้วยฝั่งของโบรกเกอร์ก็หุ้นตัวนี้แทนที่จะนิ่งไม่ได้อะไรอ่ะเขาก็เลยได้ค่าธรรมเนียมซื้อขาย
ได้ ใช่
คนไม่มีหุ้นมาเทเพื่ออะไรเพราะเขาคาดว่าหุ้นตัวนี้จะลงเขาเลยเทขายทำ short sell เทขายไป
คือ
ถ้าคดีดังอย่าง GameStop จำได้ไหม
เมื่อเดือนที่แล้วมั้งไทยอะเพิ่งมีหนังเกี่ยวกับ GameStop ฉายแต่ออกโรงไปแล้วนะชื่อ
เอามา
Damn Money ผมไปดูแล้วโอ้สนุกมาก
โอเคนะ GameStop ก็มีขานั้น GameStop มีขาใหญ่เข้า short sell กันใช่ไหม
ใช่ครับ
short sell ก็เทขายกันไปรายย่อยก็เป็นไงรับซื้อสู้ไว้
โอ้โฮ
Babe, how much did we make today?
5 million?
How much did we lose today?
A billion.
And yesterday?
4 million?
And yesterday?
A billion.
Babe,
Yeah.
we're like really fucking rich.
คือไอ้ขาใหญ่เนี่ยเขาเชื่อว่าแนวโน้มมันน่าจะลงเขาเลยมา short sell เช่น
ใช่
ยืมหุ้นพี่นิกมาในราคา10 บาท
อือฮึครับ
ใช่ไหมขายไปเลย10 บาทเทขายไปเลย10 บาทใช่ไหมเขาคาดว่าหุ้นแต่จะลงไปเหลือ6 บาท7 บาท8 บาทแล้วแต่เขาจะคาดพอลงไปถึงตามที่เป้าเขาคาดไว้เขาก็ซื้อกลับมาคืนให้เขายืมมาราคา10 บาทนึกภาพไหมพอเขาลงมาถึง8 บาทเขาซื้อกลับเขาก็คืนพี่นิกหุ้นเท่าเดิมเขาเหลือเงินในมือเขา2 บาทเขากำไร2 บาทมาเขาเรียก short sell ซึ่งเป็นปกติมีทั่วโลกทุกตลาดอยู่แล้ว short sell อะแต่ short แบบนี้เรียก short ยืม
อันนี้คือ short ธรรมดาไม่มี
ปกติไม่มีอะไร
คือทุกคนเฉยๆกับ short แบบนี้
ได้ไม่ว่าอะไร short ไปเลย
อืม
ก็ปกติแล้วก็ยืมมายินยอมไม่ยืมมาบางคนก็ short หุ้นตัวเองก็มีใช่ไหมก็เทขายก่อนมารับซึ่งผมก็ทำส่วนตัวก็ทำนะ
ใช่ <chuckles>
<laughs> หุ้นตัวเองไม่ได้ยืมใครอย่างเงี้ยถือหุ้นอยู่ในมืออยู่แล้วแล้วทำท่ามจะลงแต่เราอะเป็นไงถ้าถือต่อลึกเลยใช่ไหม
ใช่
ลึกก็คัดเสร็จลงมารับใหม่ไงใช่ไหมหุ้นยังอยู่เท่าเดิมแต่มีเงินเหลืออยู่ในมืออย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ short ของตัวเองไอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งที่เป็นประเด็นคือเขายืมมา short ทีนี้ก็มีเล่าลือกันมานานมันต้องมี short naked short ละ
ต้องมี คือผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหุ้นเนี่ยทุกคนก็บอกมีแต่พูดออกสื่อไม่ได้เออ <chuckles>
ยืนยันว่ามี มันไม่มีหลักฐานไง
ใช่
คือ naked short คือ naked short คือไม่ได้มีหุ้นในมือไม่ได้ยืมใครด้วย
อืม
แล้วมึงเอาที่ไหนมาขายวะ
นั่นน่ะสิ ขายใส่เอาเราเนี่ย ตูม ตูม ตูมตูมเนี่ย
เออ
คือผู้ใหญ่หลายๆคนเขาก็ชี้ให้ผมดูเนี่ย ดูตรงนี้ ตรงนี้ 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 แต่มันเป็นข้อสงสัยก็เลยพูดไม่ได้
นั่นมัน เป็นข้อสงสัยว่าไอ้กราฟแบบนี้มันเป็น short แต่เป็น naked หรือมันเป็น short ธรรมดาล่ะ
ใช่
จนในที่สุดก็มาเพิ่งโผล่แล้วอันนี้ใช่ไหม
โป๊ะแล้ว
นี่คือผู้ถือหุ้นใหญ่ของหุ้นอะไรนะ
สบายครับ
สบายออกมาบอกหุ้นตัวเองอยู่ๆหายไปได้20 ล้านหุ้นนะ
โอ้โฮ
ไอ้ naked short เนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะขโมยกันผมก็คิดว่าคงขโมยกันได้ไม่เยอะนะเพราะเขา naked short ต้องบอกว่ามันมี short อย่างแรกก็เรียก short ยืมใช่ไหม
ครับ ใช่
naked short ถ้าจะให้นิยามง่ายๆเหมือนขโมยอ่ะ
ใช่ มันคือขโมย <chuckles>
คือเจ้าของก็ไม่รู้เรื่องกูไม่ได้ยืมโอเคปะแต่ขโมยแล้วมีการจ่ายค่าเสียหายพวกนี้เพราะเคยเห็นในเม้นตอนที่โค้ชซันก็มาพูดเรื่องนี้ก็มีในเม้นในช่อง
เออ
YouTube ของบางท่านมาเม้นว่าของตัวเองก็ไม่ได้เซ็นให้ใครนะแต่ก็มีเหมือนมีดอกเบี้ยค่ายืมเข้ามาไง
อือฮึ อา
คือยืมแบบไม่บอกแต่ให้ดอกด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
<chuckles> ยังดีที่ให้ดอก <chuckles>
ต้องให้ไม่ให้ไม่ได้ให้โดนฟ้องใช่ไหม
เออ
ก็อยู่หุ้นหายไปคือก็จะไปเล็งไอ้กลุ่มที่น่าจะถือหุ้นนิ่งๆนานไม่ค่อยขยับใช่ไหมเขาคงไม่ทันรู้ตัว
อืม
short ไปสัก 4-5 วันเลย10 วันว่าไปใช่ไหม
ใช่
แต่เดี๋ยวมาได้ใช่ไหมงั้นประเด็นนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ของสบายนะครับ
ครับ
โอ้โหเพราะทีนี้ถ้ามันเป็นจริงคราวนี้ใครเกี่ยวข้องกี่คนเรื่องนี้
โอ้โฮ
ใช่ไหมต้องมาหาผู้เกี่ยวข้องตอนแรกก็ตั้งข้อสงสัยใครๆก็ตั้งข้อสงสัยว่าสาว17ไปกับพี่สมรักนี่ใครเกี่ยวข้องกี่คนวะใช่ไหม
<chuckles>
แจ้งข้อหาไปแจ้งแล้วสองคนนะ <laughs> แล้วฝั่งเพื่อนๆจะเกี่ยวข้องด้วยไหมที่เรามาดูไอ้รอบนี้ naked short แต่ของสบายใครเกี่ยวข้อง
ครับ
ในเมื่อผู้ถือบอกว่าไม่รู้เรื่องหุ้นหวาย20 ล้านหุ้นอ่ะ
ออกมาโวยวายเลยอะ
คำถามคือโบรกเกี่ยวข้องไหมล่ะ
อืม
marketing ที่ดูแลพอร์ตเกี่ยวข้องไหมเพราะคนที่ทำได้มันต้องมีพวกนี้ใช่ไหมคืออยู่ๆผมจะไปหุ้นของพอร์ตชาวบ้านเขาได้ไงเรา
ใช่ ใช่ Marketing อะ แค่ผมกดซื้อผิดอะ ไปกด เผลอกด NVDR ในกิ๊งมาเลย
เห็นไหมเพราะ short ครั้งนี้มีใครเกี่ยวข้องกี่คนแล้วอะไรคือบทลงโทษบทลงโทษเนี่ยมันสมเหตุสมผลพอกับความเสียหายที่เกิดต่อนักลงทุนหรือเปล่าแน่นอนนักลงทุนที่บอกเสียหายไปแล้วจะเรียกร้องที่ใครคือยังไม่เคยมีเขาเรียกบทสรุปที่นักลงทุนได้อะไรคืนนะเขาปั่นหุ้นกันปั่นหุ้นกันมีปรับไหมมีปรับจับได้ก็ปรับใช่ไหมแล้วปรับใครปรับไปคนปั่นแล้วปรับเอาเงินไปไหน
เออ เงินเข้าใครอะ <chuckles>
เข้ากลต และไอ้ที่พวกเราโดนแบบก็โดนไปแล้วกันเก็บ
เออ
<laughs> ไม่ได้มาเยียวยาอะไรใครหรอกใช่ไหม
เออ เฮ้ย กลต. รับผลประโยชน์เต็ม ๆ เลย <chuckles> ดี๊ดี <chuckles>
ใช่ไหมงั้นรอบนี้เราติดตามกันต่อว่าโบรกไหนควรต้องเปิดมานะครับว่าโบรกไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องใน Naked Short
อืม
Marketing คนไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
หลังจากนั้นควรจะสืบสาวกันต่อว่ามีกี่หุ้นที่เป็นแบบนี้เพราะตลาดหุ้นช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนี้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันออกทรงแปลกๆกันมาอยู่เรื่อยไง
ใช่ครับ ปีเนี้ยทั้งปีเลยดีกว่า
มาทรงแปลกๆอยู่เรื่อยแปลกเช่นว่าคือสายเทคนิคที่มีความรู้เองก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์อะไรได้เพราะมันมาถ้าเล่นกันแบบนี้วิเคราะห์ยาก
ใช่ครับ
นะครับเพราะเป็นการเล่นที่เหมือนต้องนอกกติกาเปล่าอะใช่ไหม
ใช่ แต่มันก็มีโบรกบางเจ้าที่แบบหลายคนเขาชี้เป้ากันไปอยู่ ก็ลองไปหา ๆ กันดูแล้วกันครับว่าเจ้าไหน
นะครับแน่นอนบอกว่าไม่ต้องมาลังไม่ถามว่าเจ้าไหนนะ
<chuckles>
ถึงรู้ถึงจะได้กลิ่นแต่ไม่สามารถจะพูดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับขี้เกียจจ้างทนายขึ้นส่งขึ้นศาลนะขอเก็บตังค์ไว้ช้อนของตัวเองมั่งก็ได้
<chuckles>
<laughs> ก็เพื่อนๆเลยครับมีข้อมูลเรื่องพวก Naked Short กันบ้างไหม
อือฮึ
ใครพอร์ตใครโดนไหนลองแชร์ในคอมเมนต์มาดูแล้วเรื่องนี้น่าจะส่งผลกระทบอะไรกลต.ควรต้องดำเนินการยังไงต่อไปเพื่อจะดักเรื่องของแน่นอนละมันเป็นเรื่องของวัวหายล้อมคอกแต่ยังดีกว่าหายแล้วหายเลยนะ
คือมันก็เหมือน เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วก็ป้องกันครั้งต่อๆไปเลย
นะครับจะมีมาตรการอะไรต่อไปนอกจากเหนือจากนี้เริ่มมีพูดถึงว่าจะมีการยกเลิก robot trade นะ
ใช่ ใช่ครับ ออกมาบ่นกันใหญ่อยู่เหมือนกันเรื่องนี้
นั่น bot trade ก็เรื่องหนึ่งคราวนี้มาคุยเรื่องนี้เนี่ยเอาเรื่องนี้ก่อนติดตามเรื่องนี้กันก่อนว่าสุดท้ายจะจบยังไงจะจัดการยังไงมีมาตรการจะป้องกันยังไงบทลงโทษน่ากลัวไหมครับ
อา อา
เพื่อนๆความเห็นใดทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ
มันก็กระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนอะเนาะ ทั้งรายใหญ่รายย่อย ทั้งต่างชาติ
แน่นอนแน่นอนกระทบแน่นอนเรื่องนี้ครับ
อยู่ที่กลต.จะจัดการยังไงแล้ว ก็ทุกคนก็ติดตามเรื่องนี้กันให้ดีนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ